เมาฉ่ำยำบันเทิง ไม่ปล่อยให้ดราม่าอีกต่อไป เมื่อเนเงินออกมาพูดแล้วถึงเรื่องดราม่าเครื่องหมายการค้าคำว่า NB ทำไมตัวเองถึงไม่ผิด กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตซัดกันไปมา ก็ไม่รู้ว่าจะจบด้วยการออกรายการโหนกระแสของหนุ่มกรรชัยหรือเปล่าเอ่ย กับดราม่าเรื่องเครื่องหมายการค้าคำว่า NB หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนเงินและครูเบียร์ที่ทำธุรกิจสบู่เซรั่มแบรนด์ NB ได้ประมาณ สาม ปี ออกมาตัดพ้อผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่าโดนรังแกไม่มีช่องทางทำมาหากิน เพราะช่อง TikTok ของบริษัทถูกแบน และช่อง TikTok ของครูเบียร์กับเนเงินโดนลบคลิปออก เพราะว่าโดน report เรื่องละเมิดเครื่องหมายการค้าชื่อแบรนด์สบู่ NB ไปซ้ำกับแบรนด์ NB ของคุณฟ้า หรือที่รู้จักกันในชื่อฟ้าปลากระป๋อง พร้อมซัดอีกว่าแม้คุณฟ้าจดลิขสิทธิ์เครื่องหมายการค้าก่อนก็จริง ชื่อเหมือนแต่โลโก้ไม่เหมือนกัน จากนั้นไม่นานคุณฟ้าก็ได้ออกมาร่อนจดหมายโต้กลับเดือดทันควันว่าเธอไม่ได้กลั่นแกล้งใคร แต่เป็นการดำเนินการตามขั้นตอน ซึ่งเธอทำธุรกิจแบรนด์ NB มา สิบ ปีแล้ว และได้จดทะเบียนในนามบริษัทอย่างถูกต้อง รวมถึงการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้ากับกรมทรัพย์สินทางปัญญาอย่างถูกต้องครบถ้วนแล้วด้วย พร้อมไลฟ์สดอธิบายชัดเจนถึงเรื่องที่หลายคนสงสัยว่าทำไมรองเท้าแบรนด์ดังอย่าง New Balance ซึ่งใช้อักษรย่อว่า NB และร้าน NB หลังคาอลูมิเนียมที่ขายมา สี่สิบแปด ปีถึงฟ้องคุณฟ้าไม่ได้ เนื่องจากรองเท้าก็ต้องจดทะเบียนรองเท้า ส่วนหลังคาอลูมิเนียมก็ต้องจดทะเบียนหลังคาอลูมิเนียม แต่ของฟ้าจดทะเบียนด้วยผลิตภัณฑ์เวชสำอาง ซึ่งมันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกันทั้งสิ้น แต่ดูเหมือนว่าเรื่องราวดังกล่าวจะไม่จบลงง่ายๆแล้วค่ะ เมื่อเนเงินที่ก่อนหน้านี้ช่อง TikTok ของบริษัทถูกแบน และช่อง TikTok ของเนเงินและครูเบียร์ก็โดนลบคลิปออก เพราะว่าโดน report เรื่องละเมิดเครื่องหมายการค้าที่ชื่อแบรนด์สบู่ NB ไปซ้ำกับแบรนด์ NB ของคุณฟ้า ได้ออกมาโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว อธิบายซัดกลับดราม่าว่าทำไมตัวเองถึงไม่ผิดที่ใช้ชื่อแบรนด์คำว่า NB โดยเนเงินได้โพสต์ Facebook ส่วนตัวอธิบายไว้ว่า แชร์เป็นความรู้ที่ได้รับมานะครับ เรื่องเครื่องหมายการค้าคำว่า NB ที่จดเครื่องหมายการค้าในประเทศไทยหรือต่างประเทศ ไม่ได้ระบุไว้ว่าสามารถจดได้แค่คนเดียว เพราะไม่มีใครเป็นเจ้าของเครื่องหมายการค้า NB ปกติได้ ที่ทุกคนจะได้เป็นเจ้าของคือตัวโลโก้ครับ ถ้าโลโก้ต่างกันหรือไม่คล้ายคลึงกัน ทุกคนสามารถจดเครื่องหมายการค้าได้ครับ จดก่อนหรือจดหลังก็สามารถจดได้ อย่างเช่นคนที่หนึ่งจดเมื่อปี ห้าแปด คนที่สองจดเมื่อปี หกสิบ คนที่สามจดเมื่อปี หกสิบเอ็ด สามคนนี้ได้จดจำพวกเดียวกันทั้งหมด ถามว่าทำไมคนที่สองที่สามจดเครื่องหมาย NB ได้ เพราะว่าโลโก้ที่ต่างกันครับ จดโลโก้แบบไหนใช้ได้แค่โลโก้แบบนั้นครับ คำว่า NB ปกติไม่มีใครถือสิทธิ์เป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียวได้ครับ NB ปกติคือภาษาอังกฤษ A ถึง Z หรือภาษาโรมัน หลังจากที่เนเงินได้ออกมาอธิบายชัดว่าทำไมตัวเองถึงใช้ชื่อคำว่า NB ได้ไม่นาน ด้านครูเบียร์แฟนสาวของเนเงินก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยอีโมจิพนมมือไหว้สามอัน จากนั้นเนเงินก็เข้ามาตอบกลับด้วยอีโมจิหัวใจสีขาวและดอกทานตะวัน ซึ่งเรื่องราวดราม่าเครื่องหมายการค้าคำว่า NB ของเนเงินกับครูเบียร์และคุณฟ้าจะจบลงยังไง หรือจะมีการออกมาจับเข่าเคลียร์กันกลางรายการโหนกระแสหรือไม่ งานนี้ก็คงจะต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ